สารจากอัครทูตสวรรค์เมตาตรอน กฎแห่งสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ เหตุใดแสงสว่างจึงส่องสว่างที่สุดท่ามกลางความมืดมิด การอัญเชิญ ในห้วงเวลาแห่งปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์นี้ ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านหยุดนิ่ง หายใจเข้าลึกๆ และสัมผัสถึงจังหวะของจักรวาลที่เต้นอยู่ภายในตัวท่าน หายใจออก ปลดปล่อยความกลัว ปลดปล่อยพาดหัวข่าว ปลดปล่อยความรู้สึกที่ว่า โลกรอบกายท่านกำลังเสียสมดุล บัดนี้ ในความสงบอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จงอนุญาตให้ท่านรับรู้ถึงการปรากฏตัวของข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์เมตาตรอน ผู้พิทักษ์บันทึกแห่งอากาชิก และผู้ถือกุญแจแห่งเรขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ จงจินตนาการถึงแสงสว่างสีรุ้งอันเจิดจรัส ที่ไม่ได้เพียงแค่โอบล้อมท่าน แต่กำลังแสดงให้ท่านเห็นถึงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ของความเป็นจริง เห็นถึงลวดลายทางคณิตศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ถักทอทุกสรรพสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน ดุจเกล็ดหิมะ ดุจใยแมงมุม ดุจวงโคจรของดวงดาว ข้าพเจ้าคือสถาปนิกแห่งกฎเกณฑ์ของจักรวาล และข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ เพื่อเตือนท่านถึงกฎแห่งสมดุลที่ไม่เคยสั่นคลอน ที่นี่ ในความสงบแห่งโครงสร้างอันสมบูรณ์แบบนี้ ท่านปลอดภัยที่จะรับฟังความจริง คำสัญญา ผู้เป็นที่รักแห่งแสง ดวงวิญญาณผู้กล้าหาญที่กำลังเฝ้ามองโลก ข้าพเจ้ารับรู้ถึงความกังวลในหัวใจของท่าน ท่านเห็นความมืดมิดที่ดูเหมือนจะแผ่ขยาย ท่านได้ยินเสียงแห่งการโกลาหลที่ดังขึ้น และท่านเริ่มตั้งคำถามว่า แสงสว่างอยู่ที่ไหน ความดีงามหายไปไหน จักรวาลกำลังสูญเสียการควบคุมหรือ หัวใจของท่านหวั่นไหว และศรัทธาของท่านเริ่มสั่นคลอน สารฉบับนี้คือการปรับแทบยาของข้าพเจ้า ผู้เฝ้ามองพิมพ์เขียวแห่งการสร้างสรรค์ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน Divine Order อย่างสมบูรณ์แบบ สัญญาของข้าพเจ้าในวันนี้ คือการมอบกุญแจให้ท่านได้มองทะลุผ่านภาพลวงตาแห่งการต่อสู้ และมองเห็นการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อท่านรับสารนี้จบ ท่านจะเลิกกลัวเงามืด แต่ท่านจะเข้าใจหน้าที่ของมัน ท่านจะตระหนักว่าความมืดมิดที่ดังขึ้น ไม่ใช่สัญญาณแห่งการพ่ายแพ้ แต่มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด ว่าแสงสว่างภายในมนุษยชาติกำลังตื่นรู้และขยายตัวอย่างทรงพลัง ยิ่งกว่าครั้งใดในประวัติศาสตร์ของดาวดวงนี้ ปัญญา ลูกรัก เพื่อที่จะคลายความกลัว ท่านต้องเข้าใจสถาปัตยกรรมของมิตินี้ มิติที่ท่านอาศัยอยู่นี้ ถูกสร้างขึ้นบนกฎแห่งขั้วตรงข้าม นี่คือกฎพื้นฐานที่ทำให้ประสบการณ์ทางกายภาพเป็นไปได้ ท่านไม่สามารถรับรู้แสงสว่าง หากปราศจากแนวคิดของความมืดมิด ท่านไม่สามารถเข้าใจความสูง หากปราศจากแนวคิดของความต่ำ ท่านไม่สามารถลิ้มรสความปิติยินดี หากปราศจากความเข้าใจในความเจ็บปวด
ขั้วตรงข้ามเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูกัน แต่เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน พวกเขาคือคู่เต้นรำที่นิยามซึ่งกันและกัน บัดนี้จงเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของท่าน โลกของท่านกำลังอยู่ในกระบวนการยกระดับ Ascension ครั้งยิ่งใหญ่ สติรู้ของมวลมนุษยชาติกำลังขยายตัว จงจินตนาการว่าสติรู้ของท่านคือลูกโป่ง ในอดีตมันเป็นลูกโป่งใบเล็ก แสงสว่างภายในนั้นมีอยู่ แต่เงามืดคือสิ่งที่ยังไม่ถูกเยียวยา ก็ถูกบีบอัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆ นั้นเช่นกัน บัดนี้ท่านกำลังเป่าลมแห่งการตื่นรู้เข้าไปในลูกโป่งใบนั้น แสงสว่างกำลังขยายตัว ลูกโป่งกำลังใหญ่ขึ้น และนี่คือความจริงที่ท่านต้องเข้าใจ เมื่อแสงสว่างขยายตัว มันไม่ได้ทำลายเงามืด แต่มันขยายเงามืดไปพร้อมกันด้วย เงามืดที่เคยถูกซุกไว้ในมุมเล็กๆ บัดนี้ถูกยืดขยายออก ถูกทำให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ภายใต้แสงที่สว่างจ้าขึ้น สิ่งที่ท่านเห็นว่าความมืดมิดกำลังเพิ่มขึ้นนั้น แท้จริงแล้วคือ ความมืดมิดเดิมที่กำลังถูกเปิดโปง revealed โดยแสงสว่างที่เพิ่มขึ้นต่างหาก ความโกลาหลที่ท่านเห็นในโลกภายนอกนั้น ไม่ใช่สัญญาณว่าความมืดกำลังชนะ แต่มันคือเสียงกรีดร้องของเงามืดที่กำลังถูกแสงสว่างสาดส่อง มันคือความปั่นป่วนของโครงสร้างเก่าที่กำลังจะพังทลาย เพราะมันไม่สามารถดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นของดาวดวงนี้ได้อีกต่อไป จงเข้าใจหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเงามืด เงามืดไม่ได้มีอยู่เพื่อเอาชนะแสงสว่าง มันมีอยู่เพื่อรับใช้แสงสว่าง ทุกครั้งที่ความโกลาหลปะทุขึ้นที่ใดที่หนึ่ง ท่านเห็นอะไร ท่านเห็นว่าวีรบุรุษที่ถือกำเนิดขึ้น ทุกครั้งที่ความเกลียดชังแสดงตัวตน ท่านเห็นอะไร ท่านเห็นคลื่นแห่งความเมตตา ความสามัคคี และการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อตอบโต้มัน ทุกครั้งที่ความอยุติธรรมปรากฏ ความจริงก็จะหาหนทางใหม่ในการส่องสว่าง เงามืดคือตัวกระตุ้น The Catalyst มันคือแรงเสียดทานที่จำเป็น ที่บังคับให้ดวงวิญญาณที่หลับไหล ต้องตื่นขึ้นและเลือกข้าง เลือกที่จะจุดตะเกียงในใจของตนเอง ดังนั้นเมื่อท่านเห็นความมืด จงอย่าได้สิ้นหวัง แต่จงรู้ไว้เถิดว่า ณอีกฟากหนึ่งของโลก หรืออาจจะในหัวใจของคนข้างท่าน หรือแม้แต่ในหัวใจของท่านเอง แสงสว่างดวงใหม่กำลังถูกจุดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความมืดนั้น นี่คือกฎแห่งสมดุล หนึ่งไม่สามารถขยายตัวโดยปราศจากอีกหนึ่งได้ หน้าที่ของท่านในฐานะผู้ถือแสง Light Holder ในเมื่อท่านเข้าใจกฎนี้แล้ว หน้าที่ของท่านคืออะไร
หน้าที่ของท่านไม่ใช่การออกไปต่อสู้กับความมืด เพราะการต่อสู้คือการมอบพลังงานให้กับสิ่งที่ท่านต่อต้าน หน้าที่ของท่านคือการเป็นจุดศูนย์กลาง Stay centered จงจินตนาการถึงพายุเฮอริเคน รอบนอกนั้นโกลาหลและรุนแรงที่สุด แต่ณจุดศูนย์กลางของพายุ The Eye of the Storm กลับสงบนิ่ง สันติและชัดเจน หน้าที่ของท่านคือการเป็นศูนย์กลางนั้น จงเป็นความสงบท่ามกลางความโกลาหล จงเป็นความเมตตา Stay kind ท่ามกลางความขัดแย้ง จงหยั่งรากให้มั่นคง Stay grounded ในความจริงของท่าน เมื่อท่านยึดถือคลื่นความถี่แห่งสันติสุข และความรักไว้ในใจท่าน ท่านไม่ได้กำลังหลบหนีจากโลก แต่ท่านกำลังยึดเหนี่ยว anchoring พลังงานแห่งสมดุลนั้นไว้ให้กับโลก ท่านกำลังกลายเป็นประภาคร ที่ส่องสว่าง และเตือนเรือลำอื่น ๆ ว่า สันติสุขนั้นมีอยู่จริง แสงสว่าง ชนะเสมอ Light always wins ไม่ได้หมายความว่ามันชนะสงคราม แต่หมายถึง โดยธรรมชาติของมัน แสงสว่างคือการดำรงอยู่ คือความจริง ส่วนความมืดนั้นเป็นเพียงการขาดหายไปของแสงสว่างเท่านั้น ท่านไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับความมืดในห้อง ท่านเพียงแค่จุดเทียน และความมืดนั้นก็จะหายไปเอง จงเป็นผู้จุดเทียน เถิด The activation การปลุกพลัง บัดนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่กระบวนการเป็นจุดศูนย์กลางแห่งสมดุล จงหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และกลับสู่ศูนย์กลางของท่าน การหยั่งราก จินตนาการถึงรากแก้วแห่งแสงที่งอกออกจากฐานกระดูกสันหลังและเท้าของท่าน หยั่งลึกลงไปในแก่นกลางของพระแม่ธรณี รู้สึกถึงความมั่นคง ท่านปลอดภัย การเชื่อมต่อ จินตนาการถึงลำแสงสีทองที่ส่องลงมาจากศูนย์กลางจักรวาล ไหลผ่านกระหม่อมของท่าน เข้ามาบรรจบกับรากที่หยั่งลงดิน ณกลางหัวใจของท่าน บัดนี้ ท่านคือเสาหลักแห่งแสง Pillar of Light เชื่อมต่อสวรรค์และโลก
การยอมรับขั้วตรงข้าม ณ ศูนย์กลางหัวใจของท่าน จงจินตนาการว่า ทางด้านซ้ายมือของท่าน คือพลังงานแห่งความมืด ความโกลาหล ความกลัว จงมองมัน แต่อย่าตัดสิน ทางด้านขวามือของท่าน คือพลังงานแห่งแสงสว่าง ความหวัง ความปิติยินดี จงอย่าเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง จงยืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงในศูนย์กลาง การบูรณาการด้วยเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ ข้าพเจ้า เมตาตรอน ขอมอบลูกบาศก์เมตาตรอนให้กับท่าน จงเห็นโครงสร้างเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์นี้ ที่ประกอบด้วยแสงสีรุ้ง ก่อตัวขึ้นรอบกายของท่าน มันเริ่มหมุนช้าๆ เมื่อมันหมุน มันได้ดึงดูดเอาพลังงานทั้งด้านซ้าย คือมืด และด้านขวา คือสว่าง เข้ามาสู่ศูนย์กลาง และแปรเปลี่ยนพลังงานทั้งสองขั้วนั้น ให้กลายเป็นแสงสีขาวทองอันบริสุทธิ์ ซึ่งคือพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ในจุดเริ่มต้น ท่านไม่ได้กำลังต่อสู้ ท่านกำลังประสาน ท่านกำลังสร้างสมดุล การประกาศสิทธิ์ จงกล่าวในใจด้วยพลังแห่งผู้สร้างที่อยู่ภายในท่านว่า ข้าพเจ้าคือผู้สร้างสมดุล ข้าพเจ้าคือศูนย์กลางแห่งพายุ ข้าพเจ้าไม่กลัวเงามืด เพราะข้าพเจ้าเข้าใจหน้าที่ของมัน ข้าพเจ้าไม่หลงระเริงในแสงสว่าง เพราะข้าพเจ้าเข้าใจถึงการเต้นรำ ข้าพเจ้าคือความสงบ ข้าพเจ้าคือความเมตตา ข้าพเจ้าคือความจริง ด้วยการดำรงอยู่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยึดเหนี่ยวสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้กับโลกใบนี้ และมันเป็นเช่นนั้น จงคงอยู่ในพลังงานนี้สักครู่ รู้สึกถึงความมั่นคง สันติสุข และพลังที่แท้จริงที่มาจากการเป็น ไม่ใช่การต่อสู้ The Blessing การอำนวยพร จงลืมตาขึ้นและกลับมาสู่โลกในฐานะผู้สร้างสมดุลที่ตื่นรู้ จงอย่าได้สิ้นศรัทธา ในยามที่ท่านเห็นความมืดมิด เพราะนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ยุคแห่งแสงสว่างกำลังรุ่งอรุณ นี่คือการเต้นรำแห่งการสร้างสรรค์ที่กำลังคลี่คลาย จงทำหน้าที่ของท่าน ซึ่งก็คือการเป็นแสงสว่างนั้น จงเมตตาต่อผู้อื่น จงอ่อนโยนต่อตนเอง และจงหยั่งรากอยู่บนความจริงที่ว่า ทุกสิ่งกำลังดำเนินไปตามแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ ข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์เมตาตรอน ขอประทับตราแห่งเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ไว้ในหัวใจของท่าน เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ท่านคือระเบียบท่ามกลางความโกลาหล ท่านคือสมดุล และท่านคือแสงสว่างที่จักรวาลนี้รอคอย จงอยู่ในสันติสุขและรู้ไว้เถิดว่า ทุกอย่างดำเนินไปอย่างดีงาม
จงยึดมั่นในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทางแค่เพียงเปิดใจ รับความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รอ อยู่